สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทานอาหารสเปนกันค่ะ โดยเราจะมาทานกันที่ห้องอาหาร albricias นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่โรงแรม Chatrium Residence Sathon ค่ะ โดยในส่วนของห้องอาหารก็จะอยู่ที่ชั้น 4 ริมสระน้ำเลยนะคะ สำหรับห้องอาหาร albricias นะคะ ซึ่งในภาษาสเปนเนี่ยเขาก็มีความหมายถึงการแสดงความชื่นชมยินดีค่ะ ซึ่งทางร้านนะคะเขาก็อยากจะชุบชีวิตคำศัพท์คำนี้ขึ้นมานะคะ เป็นคำทักทายที่อบอุ่นทุกครั้งที่เวลามีคนเดินผ่านเข้ามาที่ประตูค่ะ สำหรับบรรยากาศภายในร้านนะคะ เขาก็เน้นโทนสีอบอุ่นค่ะ แล้วก็ประดับตกแต่งด้วยพุ่มไม้ต่างๆนะคะ ก็ให้ความรู้สึกสบายผ่อนคลายมากเลยค่ะ สำหรับเมนูที่จองมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการจองผ่าน Hungry Hub อีกแล้วค่ะ โดยจองมาที่ราคาต่อหัวนะคะ อยู่ที่ 2,090 บาทเน็ตนะคะ ซึ่งราคานี้นะคะก็จะมีน้ำอัดลมเป็น free flow ด้วยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะไม่รวมน้ำเปล่านะคะ โดยเราทานได้อยู่ที่ 90 นาทีค่ะ สำหรับแพ็กเกจของทางร้านนะคะ เขาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆที่จะมาลองเช็คในแอปพลิเคชัน Hungry Hub หรือทาง Facebook ของทางร้านได้นะคะ โดยทางร้านนะคะก็จะแบ่งเมนูออกเป็น 4 section ค่ะ เริ่มจากส่วนที่เป็น appetizers นะคะ ก็จะมีหลากหลายเมนูให้เราได้เลือกเลยค่ะ โดยเราสามารถทานได้ทุกเมนูไม่อั้นนะคะ ถัดจาก appetizers ค่ะ ก็จะเป็นเริ่มเป็นอาหารที่เป็น main dish นะคะ ก็จะมีความเข้มข้นจานใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็พอถัดจากส่วนที่เป็น main dish นะคะ ก็จะมาต่อในส่วนของที่เป็น premium dish ค่ะ ก็สำหรับในส่วนของ Premium Dish นะคะ เราจะสามารถสั่งได้1จานต่อแขก 2 ท่านค่ะ โดยขนาดของจาน Premium Dish ก็จะค่อนข้างมีขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของขนมหวานนะคะ เราสามารถเลือกได้คนละ 1 จานค่ะ เปิดมารายการแรกนะคะ เขาก็จะเสิร์ฟเป็น Welcome Drink ค่ะ
Tropical Blossom นะคะ
ก็จะเป็นม็อกเทลนะคะ ซึ่งในแต่ละวันนะคะ ทางร้านก็จะปรับเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะไม่ซ้ำแบบกันเลยค่ะ
Tropical Blossom นะคะ
ใช่ค่ะจะเป็น น้ำทับทิมค่ะเป็นไซรัปนะคะแล้วก็ผสมกับน้ำสับปะรดค่ะ
เพิ่มความสดชื่นสำหรับ เปิดก่อนที่จะเริ่มทานอาหารค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะ
อาหารทานเล่นระหว่างรอข้าวนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น tapioca ค่ะ เป็นข้าวแป้งข้าวสาลีค่ะ ตัวสีเหลืองด้านในตรงกลางค่ะ จะเป็น mushroom curry ค่ะ ด้านบนจะ top ด้วย deep fried กันนะคะ
สำหรับเมนูนี้นะคะก็จะเป็น complimentary ค่ะ เขาก็จะเสิร์ฟให้ระหว่างที่ก่อนจะอาหารจานหลักจะมานะคะ ก็จะได้คนละ1คำค่ะ
ตรงกลางมันมีความละมุนและมีรสเค็มอะค่ะ
เรามาเริ่มกันในส่วนของ appetizers นะคะ
เมนูนี้จะเป็นเมนูชื่อว่า Pulled Iberico and Apple นะครับผมตัวนี้เนี่ยเชฟเลือกใช้เป็นหมู Iberico จากสเปนนะครับซึ่งเนี่ยจะนำไปหมักเครื่องเทศก่อนครับก่อนจะนำมาเสิร์ฟนะครับ ด้านล่างตัวเนื้อหมูเนี่ยจะเป็นแป้งทอดที่ทำจากข้าวโพดครับเรียกว่า polenta ส่วนด้านบนเนี่ยเชฟจะนำหนังหมู Iberico ครับนำไปทอดกรอบครับเสิร์ฟพร้อมตัว pickle apple นะครับผมซอสเราจะเสิร์ฟมาด้วยกัน2อย่างครับวันนี้จะมีเป็น Apple Gel ครับแล้วก็ Quince Gel นะครับผมผมแนะนำให้ทานหลายๆอย่างด้วยกันนะครับผม
สำหรับเมนูตัวนี้นะคะ ตัวหมูสเปนนะคะ เขาก็จะอบกับเครื่องเทศแบบเอเชียนะคะ พอเราทานคู่กับซอสแอปเปิลก็จะมีรสชาติที่กลมกล่อมเข้ากันดีค่ะ
จานนี้จะมีชื่อว่าบาวานอิซากายะนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเชฟ ใช้มันฝรั่งนะครับนำไปทำเป็น potato mille-feuille ซึ่งตัวนี้ด้านในอะครับเขาจะเป็นลักษณะเป็นชั้นๆนะครับจะมีตัว truffle manchego cheese ด้วย ด้านบนเนี่ยเราจะเสิร์ฟมาคู่กับตัวซอส egg yolk white miso นะครับแล้วก็ chorizo sausage ไส้กรอกเผ็ดจากสเปนครับผม ตามสบายนะครับ
ทอสฮามาจินะครับผมตัวปลาฮามาจิครับเราจะนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับผมก่อนเสิร์ฟจะนำไป
ค่ะ
toss ทิ้งด้านนอกนะครับเสิร์ฟด้วยกันสามซอสนะครับผมซอสสีขาวตัวแรกจะเป็นยูสุเจลนะครับผมตัวที่สองจะเป็นกัวกาโมเล่นะครับผมส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นอาจินะครับ
วันนี้เขาแนะนำให้กินเป็นตัวยูสุก่อน ตัวปลานุ่มตัวซอสอมเปรี้ยวทานรวมกันแล้วเนี่ย จะได้ความสดชื่นของตัวซอสนะคะแล้วก็จะมี แบบความ after taste ของตัวที่เป็นตัว ปลาค่ะก็แปลกดี ตัวที่สองนี่เขาให้ทาน ตัวนี้ก็จะมีความต่างกับตัวเมื่อกี้มันจะมีความแบบไม่ได้มีรสเปรี้ยวแล้วจะเปลี่ยนมาเป็นความ
ความนัวๆของตัวอะโวคาโดอะค่ะ
ตัวสุดท้าย ตัวเนี้ยมันมีความ เผ็ดของตัวซอสของมันอยู่อะค่ะ
ส่วนคำนี้นะคะจอมจะทานแบบทั้งคำเลยค่ะ ก็จะมีความแบบเปรี้ยวส้มยูสุนะคะ นี่ตรงกลางเป็นอะโวคาโดแล้วก็มีความเผ็ดนะคะ
คำนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำที่จำว่ามีความแบบ ครบรสเลยคือตัวปลามีความสดนะคะแล้วก็ด้วยความที่ตัวซอสเนี่ยเขาทำถึงแบบ3ซอสนะคะคือมีทั้งความเปรี้ยวของส้มยูสุนะคะตรงกลางเป็นความแบบนัวๆของแบบของซอสที่เป็นอะโวคาโดแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยที่จะเป็นซอสเผ็ดเนี่ยทำให้ เวลาเราเคี้ยว ทั้งคำอะค่ะมันก็จะมีแบบหลาย layer ในปากเลยคำนี้ก็ถือว่าเป็นคำที่ จำชอบอีกหนึ่งคำเลยนะคะแล้วก็ตัว ผง powder ด้านข้างเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสาหร่าย แต่ละจานที่เขามาเสิร์ฟนี่คือมันมีความแบบอบอวลไปด้วยแบบ ทะเลอะค่ะ
ตัว potato confit ค่ะจะอยู่ด้านล่าง เราจะนำตัว potato ค่ะไปผัดกับน้ำมันเป็ด แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะเป็น clam chowder ตัวสีขาวๆรอบๆปากค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวปลา red mullet ค่ะปลากระบอง เป็นตัว clam แล้วก็ top ด้วย seaweed pickle ค่ะ
อืม ตัวนี้หอมปลามากๆนะคะปลาที่มาเสิร์ฟมีความแบบรสเค็มอ่อนๆแต่ว่า ตัว texture ของเขาเนี่ยตัวผิวด้านนอกจะมีความแบบ burn มาแบบกรอบนิดๆแต่ตัวเนื้อปลาเนี่ยมีความนุ่มนะคะแล้วก็ตัวซอสด้านล่างเนี่ย มันมีความแบบ หอมซีฟูดมากๆอะค่ะชามนี้คือแบบ ยกให้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มีกลิ่นอายของความทะเลที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ความเค็มของปลาอ่อนๆบวกกับความซอสนวลๆเนี่ยแล้วก็ผักที่เสิร์ฟมาคู่กันก็จะทำให้ทานทั้งคำได้แบบ กลมกล่อมมากค่ะ
Baby spinach salad ค่ะ เดี๋ยวเอาช้อนชามเอ้ยเดี๋ยวเอาช้อนกลางมาให้นะคะ ตัวนี้เราจะเป็นตัว
ค่ะ
baby spinach ค่ะ สลับชั้นกับตัว Manchego cheese แล้วก็ Iberico ham slice ด้านบนจะ top ด้วย pine nut raisin แล้วก็ caviar olive oil ค่ะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็น
โอเค
yuzu gel นะคะ ตัวนี้จะเป็น honey wasabi
ค่ะ
ตัวนี้มีชื่อว่าวารายกิแซลมอนค่ะ ตัวแซลมอนนะคะ เราจะนำไปหมัก 24 ชั่วโมงค่ะ ก็เสิร์ฟคู่กับด้านบนนะคะ quail egg แล้วก็ caviar olive oil แล้วก็จะมีสีส้มค่ะ ตัวนี้เป็นแซลมอน roll นะคะ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้จะเป็น smooth potato ค่ะ ทานคู่กับ crispy bread ตรงนั้นค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ตัวเนี้ยค่ะด้วยความที่ มันเป็นแซลมอนดองในส้มยูสุใช่ไหมคะโดยตัว texture ของตัวปลาแล้วก็ ความดองในยูสุมันทำให้อมเปรี้ยวซึ่งเชฟคือด้านล่างเนี่ยเขาเสิร์ฟเป็นแบบตัว ซอสที่เป็นมันฝรั่งที่เป็นสลัดมันฝรั่งอะค่ะแล้วก็เบรกมาด้วยตัวที่เป็นไข่เนี่ย
ซึ่งพอความเปรี้ยวของปลานะคะ มาเจอกับความนวลของตัว mashed potato เนี่ย แล้วก็ทานคู่กับตัวขนมปังกรอบเนี่ย ก็จะนวลๆเข้ากันได้ลงตัวมากเลยค่ะ
ตัวนี้จะเป็นหมูดำย่างถ่านนะคะ เชฟจะใช้เป็นส่วนสามชั้นค่ะ แล้วก็จะทานกับตัว chipotle mayo sauce นะคะ ส่วนข้างๆจะเป็น pickle pear ค่ะ
สำหรับจานนี้นะคะ เขาก็จะใช้เป็นสันคอหมูดำอะค่ะ เป็นส่วนของ3ชั้นที่นำเข้าจากสเปนนะคะ ย่างบนเตาถ่านค่ะ เราก็จะได้ความหอมของกลิ่นควันนะคะ แล้วเขาก็เสิร์ฟมาคู่กับลูกแพรญี่ปุ่นดองนะคะ ก็จะเพิ่ม texture ของความกรุบกรุบกรอบกรอบหอมฉ่ำ ส่วนด้านบนนะคะ เขาก็จะเพิ่มความเผ็ดจัดจ้านเล็กๆมานะคะ โดยใช้จากพริกญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็เป็นซอสคานาเรียนที่มาจากเกาะคานารีนะคะ ก็ทานทั้งคำแล้วนะคะ ก็จะมีความเข้ากันอย่างลงตัวเลยค่ะ กับตัวเนื้อหมูค่ะ
สำหรับเมนูตัวนี้นะครับจะเป็นเมนูชื่อว่าคิวทันคานาริโอนะครับตัวนี้เนี่ยเชฟเลือกใช้เป็นลิ้นวัววากิวนะครับผมซึ่งก่อนจะนำมาเสิร์ฟเนี่ยเชฟจะนำไปซูวีหรือให้เขาสุกอย่างช้าๆเนี่ยประมาณ1วันนะครับเพื่อให้เขามีความนุ่มนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะนำไปย่างถ่านเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมตัวนี้เนี่ยเราจะเสิร์ฟพร้อมซอส3อย่างนะครับเริ่มที่สีน้ำตาลครับตัวนั้นเนี่ยจะมีชื่อว่ากราติกซีติกครับจะมีส่วนผสมของตัวผลไม้ตระกูลส้มจะเปรี้ยวนิดนึงนะครับผม แล้วก็สีขาวตัวนี้จะเป็น lemon gel ครับ สุดท้ายเนี่ยจะเป็นยูซุโคโชะตัวนี้จะมีรสชาติเผ็ดนิดนึงนะครับผม
อืม
ตามสบายนะครับ
ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นส่วนของลิ้นวัวย่าง
ซึ่งด้วยกรรมวิธีของเชฟที่นำไปทำให้สุกอย่างช้าๆก่อนย่างนะคะ ก็จะทำให้ได้ตัวเนื้อที่มีความนุ่มเปื่อยเลยค่ะ
เราเอามีด หั่นลงไปเนี่ยเนื้อมี ตัวลิ้นวัวมีความนุ่มนะคะ ตัวลิ้นวัวค่ะมีความนุ่มมากนะคะตัวซอสมีความ spicy คือเผ็ดขึ้นมาอ่อนๆแล้วก็มีรสเปรี้ยวปลายๆ นะคะก็ texture ดีมากนุ่มมาก
และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาสู่ในส่วนของ Main Dish ค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นปลา turbot ค่ะหรือว่าปลาตาเดียวนะคะนำเข้าค่ะ เสิร์ฟคู่กับตัวนี้นะคะ butternut ค่ะ แล้วก็สีขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็น béchamel ยูสุค่ะ ส่วนด้านบนนะคะจะ top ด้วยเป็นแครอทซูกินี่ค่ะ แล้วก็ด้านล่างเป็น asparagus นะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็น pumpkin flower fry นะคะ
ส่วนอันนี้จะเป็นซูกินี่ค่ะ ด้านในจะมีเป็นกุ้ง จะอารมณ์คล้ายๆเทมปุระค่ะ
สำหรับอันนี้เป็นปลา turbot นะคะ นี่เขาใส่แต่ละจานนี่เขาก็แบบมีความใส่ดอกไม้ ทานได้มานะคะ ตัวนี้มันก็จะมีทานเข้ามาเนี่ยปลามีความนุ่มนะคะแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวของตัวปลาค่ะมีกลิ่นปลาที่ชัดเจนแต่ว่าพอทานคู่กับตัวพวก ซอสหรือว่าตัว สิ่งที่เขาเป็นเครื่องเคียงมาให้อะค่ะก็จะเบรกให้ตัวรสของแบบกลิ่นของปลาเนี่ยเบาลงนิดนึงค่ะ
สำหรับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเมนูที่ชื่อว่า Wild Mushroom Forest Tortellini นะครับผมตัวนี้เนี่ยเชฟใช้เป็นเส้นพาสต้าสดนะครับนำไปทำเป็น tortellini ด้านในเนี่ยจะสอดไส้เป็นเห็ดป่าจากเทือกเขาพิรินีนะครับจะมีชองกูเรลกับ porcini นะครับผมเสิร์ฟมาพร้อมกันกับตัว smoked potato espuma ครับส่วนโฟมด้านบนเนี่ยจะเป็น Parmesan cheese ซอสเราจะเสิร์ฟมาเป็น2อย่างครับจะเป็น green herb sauce ครับแล้วก็ mushroom sauce นะครับผมตามสบายนะครับ
ค่ะ
สำหรับเมนูตัวนี้ก็เป็นเมนูมังสวิรัตินะคะ
จุดเด่นของตัวเกี๊ยวตัวนี้นะคะคือ ไส้แน่นแล้วก็มีความหอมเห็ดชัดเจนมากนะคะก็เป็นเมนูที่รสกลางๆไม่ได้มีรสโดดแบบจี๊ดจ๊าดเกินไปค่ะ เกี๊ยวมี texture นะคะ ตรงกลางเขาจะนุ่มๆแต่ว่าตรงขอบด้านนอกเนี่ยเขาจะมี layer ที่มันหนาขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะฉะนั้นเวลาเราเคี้ยวมันจะเหมือนมีแบบ 2-3 layer อยู่ในปากเป็นเห็ดที่หอมเห็ดที่ชัดเจนหอมทรัฟเฟิล
ตัวนี้เป็น Iberico Pork นะคะ เป็น the best pork in the world ค่ะ ด้านบนนะคะ เราจะเสิร์ฟคู่กับซอสโตนาโตค่ะทำมาจากไข่นะคะ แล้วก็ด้านบนมีเป็น caviar olive oil curry caper แล้วก็ pine nut ค่ะ
ตัวนี้นี่คือแบบไม่ใช่เนื้อนะคะเป็นหมู แต่ว่า เนี่ยสีออกมาคือแบบมีความสวยเหมือนเนื้อเลย
เมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูที่จอมทึ่งมากนะคะ ตัวเนื้อหมูเขานุ่มมาก นุ่มกว่าเนื้อวัวอีก แล้วก็มีความหอมไม่เหม็นเลย สมกับที่เป็นหมูดำที่ดีที่สุดในโลกค่ะ
อาหารจานนี้ของเรานะครับจะเป็นเมนูชื่อ Pimiento de Piquillo นะครับตัวนี้เนี่ย ด้านในเนี่ยเชฟจะใช้เป็นพริก piquillo นะครับหรือว่าอาจจะเรียกว่าคล้ายๆ baby capsicum ก็ได้ครับซึ่ง stuff inside มาด้วยตัวซีฟู้ดนะครับ ก็จะมีทั้งปลากระพงครับทั้งกุ้งกุลาลายเสือแล้วก็มีเนื้อปูอยู่ด้านในด้วยส่วนโฟมด้านบนตรงนี้ครับจะเป็นโฟมที่ทำมาจากหมึกของปลาหมึกครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยผมแนะนำให้ทานเขาเป็นคำใหญ่ๆนะครับทานคู่กับตัวโฟมไปเลย
นี่ใช่ไหม แล้วก็เมนูตัวนี้นะคะเป็น พริกหวานสเปนค่ะ ด้านบนเขาตัวโฟมเนี่ยทำมาจากตัวปลาหมึกนะคะแล้วก็นี่ นี่คือตัวพริกหวาน มาเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นการสอดไส้ด้วยพวกแบบ ของซีฟู้ดไม่ว่าจะเป็น ปู阿拉สก้าอย่างเงี้ยนะคะ
กุ้งลายเสือ
ปลาหิมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมนูตัวนี้นี่แบบ อบอวลไปด้วยความแบบ ความทะเลอะค่ะ ความเมดิเตอร์เรเนียนแบบ จำว่าชามจานนี้ทั้งจานเมนูเนี้ยทั้งคำที่เราทานเข้าไปนี่สะท้อนความเป็นแบบทะเลได้ดีมาก ตัวพริกด้านนอกของเขามีความนุ่มนะคะ แล้วก็ ความหอมของตัวไส้ข้างในไม่ว่าจะเป็นปูปลาเนี่ยมันมีความซีฟู้ดที่ชัดเจนมากเป็นซีฟู้ดสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะคะ แล้วก็ความโฟมของตัวปลาหมึกเนี่ยมันทำให้นุ่ม รสชาติจานนี้นี่คือเหมือนเราแบบยกทะเลมาไว้ที่ ในปากเราทั้งคำเลย แล้วก็ไส้เข้ามาแน่นๆมากนะคะ
สำหรับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเมนู El Costilla ของเรานะครับผมตัวนี้เนี่ยเชฟเลือกใช้เป็นส่วน pork rib นะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Iberico pork จากสเปนครับเป็นหมูดำจากสเปนซึ่งตัวนี้เนี่ยก่อนนำมาเสิร์ฟเนี่ยเชฟจะนำไปซูวีก่อน 24 ชั่วโมงครับเพื่อให้เขามีความนุ่มนะหลังจากนั้นเนี่ยนำไปย่างในเตาคาโมโดโจของเราครับเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะครับ
ค่ะ
ตัวด้านบนซอสที่ทามาเนี่ยจะเป็นซอสโมโรโน่นะครับผมซึ่ง base เขาเนี่ยจะเป็นตัวซอสมะเขือเทศแล้วก็ปรุงเครื่องเทศต่างๆนะครับผม side dish ที่เราเสิร์ฟมาเคียงกันตัวนี้เนี่ยจะเป็น potato mille-feuille ครับซึ่งด้านในตัวมันเนี่ยเขาจะใส่เป็นตัว truffle manchego cheese มาด้วย
ค่ะ
ตัวนี้จะเสิร์ฟพร้อมซอส 3 อย่างนะครับ จะมี black garlic sauce ครับผม มี aioli sauce ที่เป็นซอสกระเทียมครับ
อ๋อ
แล้วก็เป็น chipotle mayo ครับผม
โอเคจิ้มไปนี่คือแบบ มีความนุ่ม
แล้วก็มีความเปื่อยร่อนของเนื้อนะคะ เนื้อมีความชุ่มฉ่ำมากค่ะ มีน้ำซอสที่แบบ ซึมเข้าไปแบบเต็มที่เลย แล้วก็แบบหอมแบบความรมควัน แล้วก็เครื่องเทศต่างๆอะค่ะ แล้วก็ยิ่งกินคู่กับตัวมันฝรั่งนี่คือแบบ perfect มาก จำว่าถ้าซี่โครงคือพระเอกนะคะ ตัวมันฝรั่งเนี่ยก็จะเป็นนางเอกเลยค่ะ เพราะว่าความพิเศษของเขาคือเขาจะแบบมี layer ของตัวมันฝรั่งเนี่ยเป็นพันๆชั้นเลย แล้วก็มีซอสต่างๆที่แบบมีรสชาติพิเศษที่แบบมันเข้ากันได้ลงตัวมากค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาสู่จานที่เป็น premium dish แล้วค่ะ
ว้าว
ตัวนี้เป็นปาย่านะคะ ข้าวผัดสเปนค่ะ ตัวข้าวจะเป็นข้าว bomba rice นะคะ ผัดกับตัว spider crab แล้วก็ด้านบนค่ะจะเป็น soft shell crab fry ค่ะ เสิร์ฟคู่กับซอส aioli sauce ค่ะ ทานให้อร่อยแล้วก็ระวังหม้อร้อนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ มีความแบบอลังการของปูด้านบน
เมนูนี้นี่เราใช้เวลารอคอยถึงเกือบ 30 นาทีเลยนะคะ แต่ก็คุ้มค่าการรอคอยมากค่ะ แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆอยากสั่งเมนูนี้นะคะ ก็มาถึงปุ๊บก็สั่งเป็นเมนูแรกๆไว้เลยก็ได้ค่ะ
นี่แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เป็น Premium Dish ค่ะก็เป็นตัวไฮไลท์ของที่ร้านนี้เลยนะคะก็จะเป็น
เป็นข้าวผัดสเปนปูอลาสก้านะคะ ซึ่งเขาจะเสิร์ฟมากับด้านบนนะคะ top มาด้วยตัวปูนิ่มทอดกรอบนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อปูเนี่ยเขาก็จะอบรวมไปกับข้าวเลย ซึ่งจานนี้ก็จะมีความหอมละมุนรสไม่จัดไม่เลี่ยนค่ะ
ซึ่งตัวนี้นะคะเชฟก็ แนะนำให้ทานตัวข้าวเนี่ยคลุกไปกับซอสเลย ตัวปูเขาให้มาชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นความเป็นปูนิ่ม มีความกรอบด้านนอกนะคะ แล้วก็ด้านในเนื้อมา เต็มๆ แล้วก็มีความแน่น เดี๋ยวจอมจะทานทั้งคำ ตัวจานตัวนี้นี่ร้อนนะคะ ข้าวเนี่ยไม่ได้มีความแห้งนะคะ ก็จะมีความแบบ มีความนุ่มของข้าวที่เหมือนแบบ อบมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มีรสเป็นกลมกล่อมไม่ได้ว่า เผ็ดโดดหรือเค็มหรือหวานอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันมีความแบบหอมกลิ่นอายของทะเล แล้วก็พอเราทานกับตัว texture ของตัวปูนิ่มอะค่ะ มันก็จะทำให้แบบมันมีความหอมปูด้วยนะคะตัวนี้
แล้วก็เข้าสู่ในส่วนของขนมหวานแล้วนะคะ
เป็น honey longan ค่ะ จะเป็นพานาคอตต้า honey longan นะคะ แล้วก็จะทานกับตัว crumble แล้วก็ไอศครีมวานิลาค่ะ ตัวนี้จะมี2 layer นะคะ ด้านบนจะเป็นยูสุซอเบต์ไอศครีมนะคะ ส่วนข้างล่างจะเป็นคัสตาร์ดคาตาลันกับสับปะรดย่างนะคะ
สำหรับเมนูขนมหวานอันนี้นะคะ ก็เป็นการรวมตัวกันของรสสัมผัสที่มีทั้งครบทั้งเปรี้ยวและหวานค่ะ ด้วยสับปะรดนะคะเขาเอาเป็น grill บนเตาถ่านค่ะ แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมซอเบต์ที่อยู่ชั้นบนของสับปะรดนะคะ แล้วก็มีครีมโบเร่ที่อยู่ชั้นล่างค่ะ เมนูนี้ก็จะได้ feel ทั้งเปรี้ยวตัดหวานได้อย่างลงตัวเลยค่ะ แล้วก็เขายังมีเหมือนแบบ
Texture ของลูกอมฮอนนะคะ
ก็จะทำให้มันมีความซ่าๆปนปลายปลาย after taste ด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะก็เป็นเมนูสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นขนมหวานที่ชื่อว่าชูโรสค่ะ เขาเป็นขนมสัญชาติสเปนนะคะ ก็จะเป็นปาต้องโกสเปนที่เขาจะเสิร์ฟมากับช็อกโกแลต hazelnut ค่ะ เราทานคำนี้นะคะ ก็จะได้ทั้งความกรอบนุ่มนะคะของตัวปาต้องโกค่ะ แล้วก็จะมีความละมุนที่มีความเคล้ากับตัวช็อกโกแลตได้อย่างแบบละมุนมากค่ะ เราทานคำนี้ทั้งคำนะคะ ก็จะเป็นความหวานๆกรอบๆที่เข้ากันอย่างลงตัวเลยค่ะ
ก็เหมือนเดิมนะคะ มาถึงในช่วงสุดท้ายค่ะ ก็ถ้าให้จอมสรุปโดยรวมนะคะ เกี่ยวกับร้าน Albricias นะคะ เขาก็เป็นห้องอาหารนะคะ อยู่ที่ โรงแรม Chatrium ค่ะ โดยเป็นห้องอาหารที่เป็นอาหารสเปนนะคะ แล้วก็เป็นอาหารสเปนสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ในภาพรวมของบรรยากาศที่ร้านก็มีความแบบ สบายๆนะคะ บรรยากาศจะเป็นแบบตกแต่งแบบสไตล์แบบ Cozy cozy หน่อยนะคะ แสงก็จะเป็นสี warm warm อย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาก็ได้ feel ความรู้สึกที่ อบอุ่นสบายๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอาหารค่ะจำว่าจุดเด่นของเขาเลยเนี่ยคือตัวอาหารเนี่ยถือว่ามีความแบบเป็น fine dining มากนะคะ ทุกจานของอาหารที่เสิร์ฟมาเนี่ยเขาจะมีความพิถีพิถันในการ จัดจานมาทุกจานนะคะ คือทุกจานเราเห็นแค่ยังไม่ทันชิมรสชาติอะค่ะก็แบบสวยงามทุกจานเลยนะคะ แล้วก็ยิ่งพอได้ชิมอาหารเนาะก็เราจะได้ feel เหมือนเราไปนั่งทานอาหารอยู่ริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเลย เพราะว่าวัตถุดิบที่เขาใช้แต่ละตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมูเนื้อหรือตัวซีฟู้ดทุกตัวเนี่ยมีความคัดสรรคุณภาพมาแบบ จำคิดว่าพูดได้เต็มปากว่าอย่างดีเยี่ยมนะคะ คือ มันรสชาติอาหารก็ดีมีความสดใหม่นะคะ ก็สัมผัสได้เลยว่าแบบเราได้ทานวัตถุดิบที่ดีมากนะคะสำหรับในเรื่องของการบริการนะคะ ก็ที่ร้านนี้นะคะพนักงานแต่ละท่านเนี่ยก็มีความใส่ใจในการบริการอย่างดีได้มาตรฐานแบบโรงแรมเลยนะคะ ก็จริงๆตั้งแต่ จองมาเนี่ยทางพนักงานที่ร้านเนี่ยก็จะมีการโทรไป confirm ล่วงหน้านะคะว่า มาเป็นยังไงมีต้องการ request อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า หรือถ้ามีวัตถุดิบตัวไหนที่เขาหมดหรือต้องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาก็จะมีการโทรหาเราตั้งแต่ล่วงหน้าเลย เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเขาใส่ใจบริการมาตั้งแต่จอมยังไม่ได้มาถึงที่ร้านด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็พอมาถึงที่ร้านเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ตั้งแต่เราเดินเข้าร้านอาหารไปอะค่ะจนเราทานเสร็จเนี่ยเราจะสัมผัสได้เลยว่าเจ้าหน้าที่ทุกท่านเนี่ยดูแลบริการเราอย่างดี โดยรวมจอมคิดว่าร้านนี้เนี่ยก็เหมาะกับเพื่อนๆ ถ้าอยากจะลองสักครั้งหนึ่งถ้าเราอยากจะลองทานอาหารสเปนเนี่ยร้าน albricias เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จอมคิดว่า มีรสชาติอาหารที่ดีมีคุณภาพนะคะ ที่แนะนำเพื่อนๆน่าจะมาลองกันค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปอาหารรีวิวอาหารบรรยากาศต่างๆ ที่จอมนำมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังแบบนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ